พี่น้อง มาอัปเดตหัวมันเฮาเบิ่ง ว่าฝนตกเลี่ยงกันอาทิตย์หนึ่งมันสิเป็นอาการ เป็นยังไงพี่น้อง หัวมันสิดีขึ้นจักหน่อยเนี่ยบ่ เบิ่งว่ามัน หลายหัวปานใดเนาะพี่น้อง ดินตอนนี้อ่อนๆเพราะมัน ฝนตกใส่ อันนี้เห็นแล้วสามหัว แต่นี่หัวดก เงานี่ดก มีใหญ่อยู่สองสามหัว หัวหลอบเลย หัวใหญ่ดีอยู่มูน มันได้เก้าเดือนเลยได้อมูน อีก เดือนกว่าๆคือสองเดือนนี่แหละเราสิขุด คือสิขุดช่วงพฤศจิกาฝนเบิดแล้ว ให้ฝนเปิด ฝนเบิดฝนเปิดพุ่นละ ดกดีอยู่พี่น้อง ข้างล่างมีหัวอีกบ่ บ่เห็น มีแต่หัวออกข้าง มีอยู่แปดหัวเก้าหัว มีเงาละแปดเก้าหัว แต่มันก็สิใหญ่กว่านี้อยู่ดอกพี่น้อง เขาใส่เวลาอีกสองเดือน อีกสองเดือนเขาจะค่อยสิขุด เดือนครึ่งหาสองเดือนนี่แหละ จังค่อยสิขุด รุ่น เพราะว่าให้ฝนฟ้าเปิดพุ่นละ มาเบิ่งเอานี่ต่อ เอานี่มีอยู่ห้าหัวนึงพี่น้อง เอานี่มีอยู่ห้าหัว หกหัว มีอยู่หกหัว ปิดไฟคือเก่านะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้มาอัปเดตเบิ่งว่า หัวมันสิใหญ่ส่ำใด จากหลังจากนี้ไป สามต้นนี่ละ เดี๋ยว นั่นเขาก็จะมาอัปเดตใหม่ ว่าหัวมันใหญ่บ่ ใหญ่เพิ่มขึ้นขนาดใด โอ้ทางนี้มันบ่เป็นตะเนาดอกมัน อยู่สูงแน่อยู่ ฝนตกน้ำมันก็ไหลผ่านเลย บางทีมันเป็นน้ำขังล่ะ ถ้าฝนชุกๆก็ย่านมันเน่า นี่เห็นบ่เน่าดอก มัน อยู่สูง ฝนตกน้ำก็ไหลเลย นอกจากมันสิแซะอยู่เป็น เป็นดินเดียน แบบมันเยิ้ม มันจะค่อยสิเน่า ครบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง